สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่ DIY KASET ฟู้ดฟิลนะครับ ที่นี่เราทำเป็นโคกหนองนานะครับ ก็ตรงนี้เป็นบ่อน้ำนะครับ ก็จะ เลี้ยงกุ้งเอาไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยในนาข้าวด้วยเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราเลี้ยงมาได้ หลายเดือนแล้วนะครับ7-8 เดือนนะครับ เนื่องจาก ให้อาหารบ้างไม่ได้ให้อาหารบ้างนะครับ เป็นกุ้งก้ามกรามกับ กุ้งก้ามแดงนะครับ ก็เดี๋ยว เราเมื่อวานเราใส่ไอ้นี่เขาเรียกว่าคอนโดดักปลา นะครับ เราใส่ไว้เมื่อเย็นวานนะครับ 3-4 อันนี้นะครับ เดี๋ยวลงไปดูกันว่าจะมีกุ้งเข้ากี่ตัวนะครับ น้ำนี่ 2,100 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นเบิร์มนะครับ แล้วก็จะลึกลงไปตรงนั้นก็จะเป็น3 เมตรนะครับ อันนี้ก็ลึกประมาณเมตรหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเข้าไหม เห็นแล้วครับนั่นครับ โอ้มีกล้ามกรามตัวหนึ่ง มีกล้ามแดงกล้ามแดง2ตัวนะครับ เดี๋ยวพี่ให้ดูข้างบนนะครับ นะครับ โอ้ย ก็ ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ประมาณ 5-6 เดือนได้เพราะว่า เราไม่ค่อยได้ให้อาหารครับ นะครับ นานๆให้ทีหนึ่ง อันนี้เป็น นะครับ เป็นกล้ามแดงนะครับ เราสังเกตเห็นว่ามีลูกนะครับ เราจะไม่เอานะครับนี่ครับลูกออกแล้วครับ นี่เห็นมีลูกเต็มท้องเลยนะครับ นี่กำลังไต่นะครับ อันนี้คือเขาจะดีดออกแล้วครับ ลูกเขาเริ่มมีตาแล้วก็ มีขาสมบูรณ์ที่จะออก อันนี้เราจะปล่อยไปนะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งครับ ไม่รู้จะมีลูกเหมือนกันหรือเปล่า ถ้ามีลูกหางเขาจะม้วนเข้านะครับ อันนี้ก้ามกราม กล้ามเขาจะยาวแล้วก็ตัวเขาจะขาวกว่า ในตัวขนาดเท่านี้นะครับ อันนี้ก้ามกรามอีกตัวหนึ่ง ก้ามแดงครับ อันนี้ก้ามแดง อันนี้ไม่มีลูกนะครับ ไม่มีลูก นะครับ อาหารที่เราใช้ล่อนะครับ เป็นเหยื่อล่อก็คือจะมีอาหารเม็ด อันนี้หมดแล้วนะครับโอ้โหโดนกัดเป็นรูพรุนเลย นี่ครับนี่ครับมีอาหารเม็ดเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่ไม่เยอะนะครับ เป็นอาหารเม็ดแล้วก็ห่อไว้อย่างนี้ เดี๋ยวเราไปดูอีก ทางนู้นครับ มุมโน้น มาดูอีกอันนึงนะครับ อยู่ที่มุมนี้นะครับ เมื่อวานฝนตกนะครับ มีน้ำขึ้นมาเต็มเลยครับเต็มบ่อครับ นี่เห็นแล้วครับ มีก้ามแดง มีก้ามแดง แต่ไม่รู้มีก้ามกรามหรือเปล่าครับ โอ้มีก้ามกรามตัวหนึ่ง นะครับมีก้ามแดง4ตัว5ตัวนะครับ ปกติ เราก็จะอยู่ด้วยกันได้ครับเลี้ยงด้วยกันได้นะครับก้ามกรามกับก้ามแดง เดี๋ยวมาให้ดูใกล้ๆนะครับ ถ้าตัวไหนที่มีไข่ในท้องนะครับถ้ามีไข่เราก็จะปล่อยไปนะครับไว้ให้เป็นแม่พันธุ์นะครับ ให้เป็นแม่พันธุ์ เวลาจับต้องระวังนะครับจับด้านหลังโอ้อันนี้ มีขนาดตัวเล็กแค่นี้นะครับ ดูนะครับ นี่ครับ ไข่เต็มท้องเลยครับแต่ว่ายังไม่เห็นตานะครับ โอ้เริ่มมีตาแล้วแต่ยังไม่ได้ไต่ออกนะครับเหมือนตัวเมื่อกี้ อันนี้เราก็จะปล่อยให้เป็นแม่พันธุ์ต่อไปนะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ อันนี้ก็เหมือนกันโอ้ไข่กับทุกตัวเลยนะครับ นี่ครับ ไข่เต็มท้องเลย กล้ามแดงส่วนมากจะไข่นะครับอันนี้ก็ไข่เหมือนกันโอ้มีแต่ตัวไข่ไข่ เนี่ยครับ เหมือนกันเลย โอ้อีกหน่อยสงสัยจะเต็มนะครับเต็มบ่อนะครับออกลูกเยอะมาก ตัวนี้ไม่มีไข่นะครับไม่มีไข่ ส่วนก้ามกรามนะครับถึงแม้ว่าจะมีไข่เราก็จะไม่นั่นนะครับเพราะว่าเขาจะไม่สามารถที่จะ ฟักออกเป็นตัวได้ถึงฟักออกนะครับก็ลูกเขาจะไม่โตนะครับ เราต้องซื้อลูกพันธุ์ตลอดแต่ว่าก้ามแดงข้อดีของก้ามแดงคือเราสามารถเลี้ยงแล้วก็ขยายพันธุ์ได้เอง นะครับแต่อันนี้เขาจะมีไข่อยู่แต่ว่าพอฟักออกมาแล้วก็จะตายเนื่องจากสภาพน้ำไม่ใช่น้ำกร่อยนะครับ อันนี้ไม่ปล่อยนะครับเกือบลืม อันนี้ต้องเป็นอาหาร ได้มา กี่ตัวแล้วครับนี่ 4-5 ตัวเดี๋ยวไปดูตรงนั้นกันครับ มาดูอีกอันหนึ่งนะครับอันสุดท้ายที่เราใส่ไว้ที่ สระน้ำนะครับเดี๋ยวอีกอันหนึ่งเราจะไปอยู่ที่ตรงนานะครับ อันนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับ มองไม่เห็นเลยครับมีแต่ปู นะครับมีแต่ปู โอ้ไม่มีครับ นะครับไม่มีไม่เข้าสักตัวเลย มีแต่ปู ตัวเล็กๆนะครับ ตามที่ตัว ปูนี่เยอะมากครับเราก็ต้อง เก็บไปด้วยเพราะว่าไอ้ปูนี่มันแย่งอาหารนะครับแย่งอาหารกุ้ง แย่งอาหารกุ้งไม่พอ นะครับเผลอๆอาจจะกินกุ้งได้เวลามันลอกคราบนะครับลอกคราบตัวเขาจะอ่อนแอแล้วก็นะครับถ้า ปูก็จะไปกินได้ดังนั้นเราต้องเก็บปูออก ปูนี่ถือว่าเยอะนะครับที่นี่ก็ ไม่ค่อยได้ปล่อยปลาครับส่วนมากก็ปล่อยกุ้ง มาดูอันสุดท้ายนะครับ อันนี้เราใส่ไว้ในนาข้าว ตรงนี้ก็ปล่อยเหมือนกันครับ แต่ตอนนี้ปล่อยกุ้งไป2รุ่นนะครับ ทั้งกุ้งเล็กแล้วก็กุ้งใหญ่นะครับ กุ้งใหญ่ก็มีเยอะเพราะมันเหลือค้างมาปีที่แล้วนะครับ แล้วมันก็ เราก็เจอเราก็ปล่อยเข้ามาในนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นร่องที่ขุดเป็นร่องลงไปนะครับ แล้วก็จะตื้นกว่าตรงที่นา อันนี้น้ำไม่สูงมากนะครับ เจอ มีนะครับ มีก้ามกรามแต่ตัวไม่ใหญ่มากครับ1ตัว2ตัวครับ2ตัว นะครับ อันนี้เข้าไป2ตัวแล้วก็มีปูนะครับ ที่นาข้าวจะไม่ได้ปล่อยก้ามแดงนะครับ ปล่อยเฉพาะก้ามกราม นะครับ นี่ครับอันนี้เป็นตัวผู้ ตัวผู้ก้ามกรามก้ามเขาจะยาวแล้วก็ใหญ่กว่าตัวเมียนะครับ ถ้าตัวเมียส่วนมากก็จะ มีไข่นะครับแม้กระทั่งตัวเล็กๆอย่างนี้ นะครับ ก็จะมีไข่นะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ได้เนื่องจากว่ามันไม่สามารถฟักออกเป็นตัวได้นะครับ ปูนะครับ ถ้าเราเลี้ยงกุ้งอย่างนี้ไงปูก็ได้ครับ ไม่ต้องไปเลี้ยงปูในนาข้าวให้ยุ่งยากนะครับ ก็คือเป็นแหล่งอาหารของเราได้ทั้งกุ้งทั้งปูมาแน่นอนเขาอยู่ด้วยกัน นะครับ แต่ว่าปูนี่ต้องเก็บออกเพราะว่าถ้ามีเยอะไม่ได้ครับ เป็นตัวกินกุ้งเลยทีเดียวถ้า นะครับ อยู่ด้วยกันเนี่ยบางทีนะครับ กุ้งปูอ่อนแอลอกคราบก็จะกินนะครับฉะนั้น เราก็ สามารถที่จะ เลี้ยงปูนาแบบง่ายๆแหละอยู่ด้วยกันนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นแหล่งอาหารที่เราทำโคกหนองนานะครับ เรามีไก่นะไก่อยู่ฝั่งโน้นนะครับ ไก่ก็ปล่อยอิสระนะครับ ไก่ปล่อยอิสระ แล้วก็ไข่เขาจะ เนื้อสวยแน่น อันนี้ก็มีตรงนี้ก็ตรงนี้ก็ปล่อยปลา อันนี้ก็นาข้าวก็ตั้งปลาแล้วก็กุ้งอยู่ด้วยกัน นะครับ ก็ เราทำโคกหนองนาก็ผลิตอาหารนะครับสำหรับครัวเรือนเราได้นะครับ ก็ไม่ต้องไปซื้อไปหาแล้วก็ประหยัดต้นทุนโดยเอาสิ่งที่เรามีอยู่นะครับเป็นมาเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงหนอนนะครับ หรือการปลูก พืชผักนะครับ ก็เป็นอาหารของปลากินพืชได้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ